ของหลายคนจับตามองหลังจากก่อนหน้านี้คุณสีหน้าท่านผู้ชมครับเรื่องของกัญชาถูกปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดทำให้มีเรื่องของเฉพาะวงการแพทย์นะ
ค่ะ ใช่ อือฮึ
เพราะตั้งแต่แรกเนี่ยนโยบายนี้ท่านผู้ชมต้องแยกให้ดีไม่ใช่เกี่ยวกับสันทนาการนะครับไม่มีเรื่องนี้เลย
ค่ะ เพื่อการแพทย์
ส่วนใบต้นดอกรากของกัญชานั้นจะแยกประเภทในส่วนของ ที เอช ซี และ ซี บี ดี ชัดเจนเราอธิบายมายืดยาวแล้วเรื่องนี้แต่อยู่ๆมันมีเหตุผลครับที่ทำให้เรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยยืนยันว่าการนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดเป็นความต้องการของประชาชนส่วนจะมีออกประกาศได้ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก่อนครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีการนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดหลังคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดผ่านการเห็นชอบผมจะไปช้าๆนะฮะคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดผ่านความเห็นชอบว่าขั้นตอนต่อไปต้องนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ขั้นตอนนี้เป็นการเห็นชอบในคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดอยู่นะครับแต่จะนำความเห็นชอบนี้ว่าการนำกลับไปเป็นบัญชียาเสพติด
อือฮึ
เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเพราะแม้ว่าการนำกัญชากลับมาเป็นสารเสพติดประเภทห้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสามารถออกประกาศได้เลยแต่ต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดคาดว่าจะมีการประชุมในช่วงปลายเดือนนี้สังเกตนะฮะ
ค่ะ
นโยบายจะออกมารัวๆเลยนะฮะ
ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะ
ยี่สิบสี่ wallet นะฮะ ปลายเดือนนี้เรื่องของบัญชียาเสพติดนะครับ
กัญชา ใช่ค่ะ
และกฎกระทรวงรองรับในการนี้อีกสี่ฉบับครอบคลุมทั้งการใช้การปลูกรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีครับ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีคุณผู้ชม นั่นคือกรณีที่มีผู้คัดค้านการทำกัญชากลับมาให้เป็นยาเสพติด ท่านสมศักดิ์ก็ได้บอกนะคะว่าปัญหาดังกล่าวเป็นเรื่องของประชาชนในภาพรวมที่มีความกังวลต่อผลกระทบของกัญชาโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่จะมีผลกระทบต่อสติปัญญา เพราะว่าผลวิจัยเขาออกมาแล้วนะคะว่า กัญชาอาจจะไปทำให้ ระบบความคิดระบบในสมองเนี่ยมันมีปัญหาได้ ซึ่งเคยพบกลุ่มผู้คัดค้านแล้วนะคะ ก็ทราบว่ากลุ่มผู้คัดค้านค่ะ ต้องการให้กัญชาสามารถนำไปใช้ในเรื่องสันทนาการ เรื่องสันทนาการรู้อยู่แล้วนะคะว่าไม่ใช่เรื่องการแพทย์ โดยไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องอื่น ซึ่งไม่สามารถทำได้ และข้อมูลจากการทำประชาพิจารณ์ ประชาชนผู้สนับสนุนให้นำกลับมาเป็นยาเสพติดด้วยค่ะ